สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปศัพท์ปังนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปที่จะมาสอนภาษาอังกฤษแล้วก็เน้นนะครับการสอนคำศัพท์ advanced สำหรับหลายๆ คนที่จะไปสอบเออสนามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบข้อสอบ reading หรือจะเป็นการสอบวัดความรู้ทั่วไป เพราะบางทีเวลาไปเจอโจทย์ที่แบบยากมากๆ แล้วก็แปลไม่ออกเนี่ย ก็ค่อนข้างยากอยู่นะฮะ ก็เลยจะมาทำคลิปสอน แล้วก็ของเรานะครับจะไม่มีไฟล์เอกสารให้ดาวน์โหลด ก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยจดตามผู้สอน แล้วก็ให้ pause พอเสร็จแล้วก็ คิดว่าตอบว่าอะไรแล้วค่อยมาดูเฉลยแล้วก็คำอธิบายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับ The volunteers at the orphanage hope that more people will show concern and sympathy for the less fortunate in our society.
A. Courtesy. B. Humanity. C. Compassion. D. Condolence. เดี๋ยว pause วิดีโอไปตอบแล้วก็มาดูเฉลยนะครับ The volunteers at the orphanage ก็คือบรรดาอาสาสมัครที่ บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับ Hope that ก็คือหวังว่า more people will show concern and sympathy ก็จะมีคนมากขึ้นเนี่ยที่จะได้ แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยแล้วก็ ความเห็นอกเห็นใจนะครับ concern เนี่ยก็คือ ความกังวลหรือความห่วงใยนะครับ ส่วน sympathy เนี่ยจะแปลว่านะครับความเห็นอกเห็นใจนะครับ For the less fortunate in our society ก็คือสำหรับคนที่มี โชคที่ดีน้อยกว่าเรา หรือว่าคนที่เกิดมาโชคไม่ดีนั่นเองนะฮะ ในสังคมของพวกเรา Courtesy นะครับจะแปลว่า มารยาทครับ Humanity นะครับ มนุษยธรรม Compassion ความเห็นใจ แล้วก็ condolence นะครับ การแสดงความเสียใจครับ ดังนั้นข้อที่ตรงกับ concern and sympathy มากที่สุดก็น่าจะเป็นข้อ สี่ นะครับ compassion ต่อมานะครับ ข้อที่ สอง นะครับ Don't you just love the big houses and expensive cars? Exclaimed Beatrice in a proud way. A. Vain. B. Flashy. C. Imprudent. D. Conceited. Don't you just love the big houses? ก็อารมณ์ว่าแกไม่ได้เป็นคนที่ชอบบ้านหลังใหญ่ๆเหรอ and expensive cars แล้วก็รถแพงๆเหรอนะครับ exclaimed Beatrice ก็คือคนที่ชื่อ Beatrice เนี่ยนะได้อุทานขึ้นมา in a proud way นะฮะในน้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะไปแซะเพื่อนอะที่ที่ติดหรูอะไรอย่างเงี้ยครับชอบบ้านหลังใหญ่ๆชอบรถแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ A นะครับ vain เนี่ยก็จะแปลว่า ยโสนะครับยโสโอหังนะครับหรือว่าไร้ประโยชน์ก็ได้ส่วน B นะครับ flashy จะแปลว่าฉูดฉาดครับแล้วก็ C imprudence ก็คือสะเพร่า D dog นะครับ conceited จะอารมณ์แบบจองหองอะไรเงี้ยฮะเอ่อ Beatrice พูดแบบนี้เนี่ยเอ่อมีความแซะเพื่อนนิดๆนะฮะน่าจะเป็นข้อสี่นะครับ conceited จองหองครับเป็นข้อที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดคราวนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าคำว่า proud เนี่ยมันอยู่หน้าคำว่า way ซึ่ง way เนี่ยมันเป็นคำนามนะครับสังเกตได้จาก article a นะฮะที่บอกว่าคำนี้เป็นเอกพจน์นะฮะดังนั้นคำว่า proud เนี่ยก็เป็น adjective นะฮะที่มาขยายคำนามซึ่งใน choice ทุกข้อนะจะเป็น adjective หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจเหมือนกันต่อมาในข้อที่สามนะครับ The council dismissed uh, the woman as lacking in seriousness as there was no sound basis behind her claim. A. Flippant. B. Shallow. C. Frivolous. D. Whimsical.
Pause แล้วตอบนะครับ The Council นะครับก็คืออสภานะครับ ก็ได้ dismiss ก็คือปล่อย The woman ผู้หญิงคนนี้นะครับ as lacking in seriousness as เมื่อเห็น as as นะครับ เราก็จะรู้ว่านะฮะมันแปลว่า เท่ากับนะฮะเท่าเท่ากับ คือสภาเขาปล่อยผู้หญิงคนนี้ด้วยเหตุผลที่ว่านะฮะ เธอเนี่ย lacking ก็คือไม่มีนะฮะ in seriousness ก็คือความจริงจังนะฮะ พอๆกันกับที่ there was no sound basis ก็คือไม่มีรากฐานอะไรที่ฟังขึ้นนะฮะ หรือรากฐานอะไรที่มีเหตุผลนะครับ basis ก็คือฐานนะฮะ รากฐานนะฮะ Sound ก็คือมีเหตุผลนะฮะ หรือว่าฟังขึ้นนะครับ Behind her claim นะครับ เบื้องหลังคำกล่าวอ้างของเธอ ก็อารมณ์ว่าอาจจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอ้างอะไรที่สภาแห่งนี้เนี่ยนะครับ แล้วทางสภาก็ปล่อยไปนะครับ เออไม่สนใจเพราะว่าดูแบบ ดูไม่จริงจังอะฮะ เอ่อข้อ A flippant นะฮะ จะแปลว่า เอ่อ ไม่จริงจังนะไม่จริงจัง ข้อ B นะครับ shallow ตื้นเขินนะครับ ไม่ลึกซึ้ง ส่วน frivolous นะครับ จะแปลว่าไร้สาระนะครับ ไม่สำคัญนะฮะ แล้วก็ whimsical นะครับ จะแปลว่าทำเป็นเล่นนะฮะ คราวนี้ดูอย่างเผินๆมันก็น่าจะตอบข้อ A ใช่ไหมครับ ถูกไหม แต่ว่าไม่ใช่ฮะ ข้อ A ผิดนะฮะ เพราะอะไร เอ่อ flippant เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าไม่จริงจังเท่าที่ควรนะฮะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขา ขาดนะฮะความ จริงจังก็คือ มาแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจจะมาสภาด้วยความ เอ่อ ซีเรียสนะฮะ ก็ทางสภาก็คงมองว่าเออไอผู้หญิงคนนี้คงเป็นคนไร้สาระนะฮะ ก็เลยตอบข้อ C cat นั่นเอง คราวนี้เนี่ยมันอาจจะต้องทำความเข้าใจบริบท ของโจทย์ที่เขาให้มาด้วยนะฮะ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราท่องศัพท์แล้วก็ตอบแบบตรงไปตรงมาเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ย โดนหลอกได้นะครับ แล้วก็เลือกตัวเลือกที่ผิดนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่นะครับ He was a prejudiced and narrow-minded man who refused to allow his son to marry the village girl, whom he regarded as a member of the lower class, unworthy of his wealthy and highly educated son. A. Biased. B. Bigoted. C. Dogmatic. D. Malevolent. He was a prejudiced and narrow-minded ก็คือเขาเนี่ย เป็น ผู้ชายที่นะฮะทั้ง มีอคติแล้วก็ใจแคบนะฮะ ผู้ซึ่งปฏิเสธที่จะอนุญาตให้ลูกชายแต่งงานกับ the village girl ก็คือเป็นสาวชาวบ้านหรือหญิงสาวจากหมู่บ้านนะฮะ whom he regarded as ก็คือคนที่เขามองว่าเป็นนะฮะ regard แปลว่ามองว่านะฮะ ส่วน as ตัวนี้จะแปลว่าเป็นนะฮะ เป็น a member of the lower class ก็คือสมาชิกของชนชั้นล่าง หรือว่าชนชั้นที่ต่ำกว่านะครับ unworthy ก็คือไม่คู่ควรหรือว่าไร้ค่านั่นเอง of his wealthy and highly educated son ไม่ควร ไม่คู่ควรต่อลูกชายของเขาเนี่ยที่ร่ำรวยแล้วก็มีการศึกษาสูงนะครับ highly educated นะครับ มีการศึกษาสูงนะฮะ biased มีอคติ bigoted ก็คือ ใจแคบแล้วก็อคติด้วยนะฮะ ส่วน dogmatic ก็คือหัวรั้น malevolent นะครับ จะแปลว่ามุ่งร้ายครับ คราวนี้คนก็อาจจะเวลาเจอข้อนี้จะสับสนระหว่างข้อ A กับข้อ B นะฮะ คือคำตอบจริงๆเนี่ยไม่ใช่ข้อ A นะฮะ จะเป็นข้อ B เพราะว่าอะไร คำว่า bias มีอคติเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าการที่พ่อของคนนี้นะฮะในโจทย์เนี่ยเขาดูถูกผู้หญิงชาวบ้านนะว่าเป็นชนชั้นที่ต่ำกว่านะครับ ก็คือใจแคบแล้วก็มีอคติด้วย คราวนี้คำว่า bigoted เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นเหมือนคำอธิบายที่บอกว่าคนคนนั้นเนี่ยมีอคติ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีใครมาบอกว่าเขาผิดนะเขาก็ยังเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่ออยู่นะฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ The members of the debating society were so arrogant and pretentious that no one would talk to them at the school reunion. A. Affected. B. Bombastic. C. Pompous. D. Domineering. คำตอบนะครับ ก็นะฮะข้อนี้จะตอบข้อที่ สาม นะครับ pompous เพราะอะไรนะฮะ ก็คือว่า uh, the members of the debating society ก็คือสมาชิกของอสมาคมนะฮะโต้วาทีนะฮะ debating นะฮะขยาย society นะฮะแปลว่าสมาคมโต้วาทีนะฮะคือ was so arrogant คือหยิ่งมาก แล้วก็ pretentious นะครับ แปลว่าซึ่งเสแสร้งมากนะฮะเสแสร้งมากๆ That เมื่อเราเห็น so กับ that เนี่ยจะแปลว่ามากจนกระทั่งนะฮะ No one would talk to them ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยนะฮะ at the school reunion ตอนที่ไปงานเลี้ยงไปงานเลี้ยงรุ่นของโรงเรียนนะฮะ reunion ก็คืองานเลี้ยงรุ่นนะฮะ Affected ก็คือได้รับผลกระทบ Bombastic ก็คือที่คุยโวครับส่วน pompous ที่เป็นคำตอบเนี่ยก็คิดว่าอ่ะส่วน pompous ที่เป็นคำตอบเนี่ย ส่วน pompous นะครับที่เป็นคำตอบเนี่ยก็จะแปลว่าซึ่งคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าผู้อื่นนะครับ แล้วก็ domineering เนี่ยจะแปลว่าที่ใช้อำนาจกดขี่ จากบริบทนะครับก็คือว่ามันก็มีงานเลี้ยงรุ่นนี่แหละ แล้วก็ก็คนที่เคยเรียนที่โรงเรียนก็กลับมางานเลี้ยงรุ่นใช่ไหมครับ แต่ว่ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งเอ่อเป็นกลุ่มที่มาจากสมาคมโต้วาทีเนี่ยนะครับเขาก็โอ้โหหยิ่งมากแล้วก็เสแสร้งคือเฟกมากอ่ะก็จะให้อารมณ์ว่าแบบตัวเองดีกว่าคนอื่นนั่นเองนะฮะก็เลยไม่มีใครคุยด้วย ก็เลยตอบข้อ C นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ แล้วก็หวังว่าความรู้ที่ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ